หูมะละกอใครสวยจัง ทำส้มตำกินดีกว่า ป้าโมจะขอมะนาวไปส้มตำหน่อยครับ
เอาเลยจ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
ป้าขอพริกด้วยนะครับ ป้าขอปลาร้าหน่อยครับ
หยิบเลยจ้า
ป้าขอกระเทียมด้วยนะครับ
เอาเลย
ขอน้ำตาลด้วยนะครับ
จ้า
ชูรสด้วย น้ำปลาด้วยนะครับ
เอาเลย
ป้า ขอยืมครกหน่อยครับ
จ้าเอาไปหมดเลยเหรอ
ขอบคุณครับ
บ้านมีอะไรสักอย่างบ้างไหมเนี่ย
ยาย ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่หน่อย เอาของยายไปใช้ก่อน ยายยังใช้ดีอยู่เลย โยนทิ้งเถอะยาย ใครเขาจะใช้ยายโทรศัพท์เก่าแบบเนี้ย ไปไหนอายเพื่อนตาย โม ยายซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ จริงเหรอครับยาย ขอบคุณครับ โมขอโทษนะที่โยนโทรศัพท์ยายทิ้ง ไม่เป็นไร ยายก็ซื้อใหม่เหมือนกัน
It's the motherfucking D O double G.